สวัสดีค่ะ ช่องเลขหวยไทยลาวนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับการคำนวณเลขหวยลาวนะคะ ในรอบนี้ก็จะเป็นของวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นงวดสุดท้ายของเดือนสิงหาคมแล้วนะคะ ก่อนที่จะขึ้นเป็นเดือนใหม่เนาะของเดือนกันยายน โดยในรอบนี้นะคะ สูตรที่เราเอามาในรอบนี้ก็จะเป็นของเลขชุด สี่ ตัวตรงนะคะ จากการคำนวณ สี่ สูตร โดยที่ผลในรอบนี้คำนวณออกมาแล้วตามชื่อสูตรเลยนะคะ ก็คือจะเป็นเลขหาม เพราะว่าในรอบนี้จับแล้วได้ออกมาเป็นเลขหามนะคะ เพราะสังเกตหลังๆอย่างงวดนี้เนี่ย เจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ด มีเลขซ้ำเนาะ แล้วก็หลังจากนั้นก็มีเลขก่อนหน้านั้นเนาะ ไม่ใช่หลังจากนั้น ก่อนหน้านั้นก็มีเลขหาม อย่างในงวดนี้ก็เป็น เจ็ดสามเจ็ด ก็เป็นเลขหาม แบบนี้คือเลขหามนะคะ ก็จะเป็นเลขซ้ำสองตัว โดยที่สูตรนะคะที่เราใช้เราใช้ที่เป็นหลักแรกเลยเนี่ยใช้หลักหมื่นนะคะ คูณด้วยห้า บวกด้วยหลักพันนะคะ คูณด้วยสอง บวกด้วยหลักสิบ บวกด้วยสาม คงที่นะคะ ตัวที่สองใช้หลักหมื่นคูณด้วยสอง หลักพัน หลักสิบ บวกด้วยห้า สูตรที่สามใช้หลักหมื่นคูณด้วยห้า หลักร้อยคูณด้วยสอง หลักหน่วยนะคะ เราก็บวกด้วยสอง สูตรที่สี่ใช้หลักหมื่น บวกด้วยหลักพันคูณด้วยสอง บวกด้วยหลักสิบ บวกด้วยอ่าหลักร้อย แล้วก็หลักสิบ บวกด้วยหกคงที่นะคะ เราคำนวณได้สี่งวดนะคะสำหรับชุดนี้ก็จะเริ่มคำนวณวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มคำนวณจากสูตรที่ให้ไปว่าจะได้ตัวเลขในงวดหน้าเลขอะไร สูตรแรกเราใช้ที่หลักหมื่นนะคะ หลักหมื่นรอบนี้คือเลขศูนย์คูณห้าก็ได้เป็นเลขศูนย์แล้วก็บวกด้วยหลักพันคือเลขเจ็ดคูณสองได้เท่ากับสิบสี่ บวกด้วยหลักสิบรอบนี้คือศูนย์นะคะ บวกด้วยสาม สี่นะคะ บวกกับสามได้เท่ากับเจ็ด สูตรที่สองเราใช้หลักหมื่นเช่นกัน ก็คือเลขศูนย์คูณด้วยสองก็คือศูนย์ บวกด้วยหลักพัน บวกด้วยหลักสิบนะคะ แล้วก็บวกด้วยเลขห้า เจ็ดบวกกับห้าได้เท่ากับสิบสองนะคะ ใช้เลขสองมาก่อนเลย สูตรที่สามใช้หลักหมื่นคูณด้วยศูนย์ ศูนย์คูณด้วยห้า อ่าหลักหลักหมื่นนะคะ คูณด้วยห้า ศูนย์คูณห้าได้ศูนย์นะ แล้วก็หลักร้อยคือเลขเจ็ด เจ็ดคูณสองได้สิบสี่ หลักหน่วยรอบนี้คือเลขเจ็ดนะคะ แล้วก็ตามด้วยเลขสองคงที่ สี่บวกเจ็ดได้เท่ากับสิบเอ็ดนะคะ สิบเอ็ดบวกกับสองได้เท่ากับสิบสาม สูตรที่สี่ใช้หลักหมื่น บวกด้วยหลักพันนะคะ คูณด้วยสอง บวกด้วยหลักร้อย บวกด้วยหลักสิบ บวกด้วยหก สี่บวกเจ็ดได้เท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหกได้เท่ากับสิบเจ็ด ตัวเลขชุดแรกที่เราคำนวณออกมาคือ เจ็ด สอง สาม เจ็ด ผลวันที่สิบเก้านะคะ ตัวเลขที่ออกคือ สอง เจ็ด สาม เจ็ด ในรอบนี้ตัวเลขหลักพันกับหลักร้อยสลับตำแหน่ง แล้วก็หลักสิบและหลักหน่วยตัวนี้ตรงออกตามที่ผลรางวัลออกอากาศ อ่า ออกฉลากไปนะคะ งวดวันที่สิบเก้า หลักพันนะคะ คือเลขแปด แปดคูณห้าได้เท่ากับสี่สิบ หลักพันรอบนี้คือเลขสองนะคะ สองคูณสองได้เท่ากับสี่ หลักสิบคือเลขสาม บวกด้วยสามคงที่ สี่บวกกับสามได้เจ็ด เจ็ดบวกกับสามได้เท่ากับสิบ เราใช้เลขศูนย์นะคะ ตัวที่สองเราใช้หลักหมื่นคือเลขแปด แปดคูณสองได้เท่ากับสิบหก บวกด้วยหลักพัน หลักสิบ บวกด้วยห้า หกนะคะ บวกกับสองได้เท่ากับแปด แปดบวกกับสามได้เท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกกับ ห้า ได้เป็นเลขเท่ากับสิบหก สูตรที่สาม หลักหมื่น คูณด้วยห้า แปด ห้า ได้สี่สิบ หลักร้อยคือเจ็ดคูณสองได้เท่ากับสิบสี่ แล้วก็หลักหน่วยนะคะ คือเลขเจ็ด บวกด้วยสอง สี่บวกกับเจ็ดได้เท่ากับสิบเอ็ดนะคะ สิบเอ็ด อ่า สี่บวกกับเจ็ดได้สิบเอ็ดนะ สิบเอ็ดบวกกับสองได้เท่ากับสิบสาม สูตรที่สี่นะคะ เราใช้หลักหมื่นคือเลขแปด หลักพันคูณด้วยสอง หลักร้อย หลักสิบ บวกด้วยหก แปดบวกด้วยสี่นะคะ ได้ค่าเท่ากับสิบสอง สองบวกกับเจ็ดได้เท่ากับเก้า เก้าบวกกับสามได้เท่ากับสิบสองนะคะ สองบวกกับหกได้เท่ากับแปด งวดที่สองนะคะ เราคำนวณออกมาเป็น ศูนย์ หก สาม แปด แต่ว่าตัวเลขวันที่ยี่สิบ ผลออกเป็น สาม ศูนย์ แปด หก ในรอบนี้เนี่ย ตำแหน่งไม่ตรงเลยนะคะ สลับกันทุกตำแหน่งแต่ว่าจะมีตัวเลขที่มาครบทั้งสี่ตัว มาดูงวดต่อไปนะคะ เราใช้เหมือนเดิมคือหลักหมื่นก็คือเลขเจ็ด เจ็ด ห้า เท่ากับสามสิบห้า หลักพันคูณด้วยสอง หลักสิบ บวกด้วยสาม ห้า บวกด้วยหก เท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ด บวกแปด ได้เท่ากับ สิบเก้า เก้า บวกกับสอง บวกกับสาม ได้เท่ากับสิบสอง สูตรที่สองใช้หลักหมื่นคูณสองนะคะ หลักพัน หลักสิบ บวกด้วยห้า เป็นตัวเลขสี่นะคะ บวกกับสามได้เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกกับแปดได้เท่ากับสิบห้า ห้าบวกห้าได้เท่ากับสิบ สูตรที่สาม เจ็ดห้า เท่ากับสามสิบห้า หลักร้อยคือศูนย์คูณสองได้เท่ากับศูนย์ หลักหน่วยรอบนี้คือหก บวกด้วยสองคงที่นะคะ ห้าบวกหกได้เท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองได้เท่ากับสิบสาม สูตรสุดท้ายใช้เจ็ด บวกด้วยหกนะคะ หกตัวนี้คือสาม เลขหลักพันคือสามคูณสองได้หก หลักร้อย หลักสิบ บวกด้วยหก เจ็ดบวกหกได้เท่ากับ สิบสาม สามบวกกับแปดได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหกได้เท่ากับสิบเจ็ด สองศูนย์สามเจ็ด ผลนะคะที่ออกมาก็คือ เจ็ด สอง สาม ศูนย์ จะมีเลขเจ็ด เลขสอง เลขสาม แล้วก็เลขศูนย์นะคะ มาครบแต่ว่ายังไม่ตรงเลยในงวดที่สาม เรามาดูงวดที่สี่ สูตรแรกนะคะ เราใช้เลขเจ็ด เจ็ดคูณห้าเท่ากับสามสิบห้า หลักพันก็เจ็ด เจ็ดสองเท่ากับสิบสี่ หลักสิบคือเลขสามนะคะ บวกด้วยสามคงที่ ห้าบวกสี่ได้เก้า เก้าบวกกับสามได้เท่ากับสิบสอง สองบวกกับสามได้เท่ากับ ห้า ตัวที่สองนะคะ หลักสูตรที่สองเลยใช้หลักหมื่นก็คือเลขเจ็ด เจ็ดสองเท่ากับสิบสี่ หลักพันนะคะคือเลขเจ็ด หลักสิบคือเลขสาม บวกด้วยห้า สี่บวกเจ็ดได้เท่ากับสิบเอ็ด บวกกับสามได้เท่ากับสิบสี่ สี่บวกกับเก้า เอาสี่บวกกับห้า ได้เท่ากับเก้า ตัวที่สาม เจ็ดห้าเท่ากับสามสิบห้า สองคูณสองได้เท่ากับสี่ หลักหน่วยรอบนี้คือศูนย์นะคะ บวกกับสองคงที่ ห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้าบวกกับสองได้เท่ากับสิบเอ็ด สูตรที่สี่นะคะ ใช้หลักหมื่นคือเลขเจ็ด หลักพันคูณด้วยสองก็คือสิบสี่ หลักร้อยคือเลขสอง หลักสิบคือเลขสาม บวกกับหก เจ็ดบวกสี่นะคะ ได้เท่ากับสิบเอ็ด บวกสองได้สิบสาม สามบวกสามได้หก หกบวกหกได้ สิบสอง ห้า เก้า หนึ่ง สอง นะคะ คือผลที่เราคำนวณวันที่ยี่สิบเจ็ด ผลออกเป็น ห้า เก้า หนึ่ง สอง ในรอบนี้เนี่ย ตัวเลขตรงทุกหลักเลยนะคะ อ้าว เดี๋ยวเรามาดูของงวดแนวทางนะคะ ของวันที่ สามสิบเอ็ด กันสำหรับชุดนี้ สูตรที่หนึ่ง ใช้หลักหมื่นก็คือ ห้า ห้า คูณ ห้า ก็เป็น ยี่สิบห้า หลักพันรอบนี้ก็ ห้า ห้า คูณ สอง ได้เท่ากับ สิบ หลักสิบคือ หนึ่ง บวกด้วย สาม เป็นค่าคงที่ ห้า บวก หนึ่ง ได้เท่ากับ หก หก บวกกับ สาม ได้เท่ากับ เก้า สูตรที่สอง ใช้หลักหมื่นคูณด้วย สอง ห้า สอง เป็น สิบ หลักพันคือ ห้า หลักสิบคือ หนึ่ง บวกกับ ห้า ห้า บวก หนึ่ง ได้ หก หก บวก ห้า ได้ สิบเอ็ด สูตรที่สามนะคะ หลักหมื่นคือ ห้า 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 เป็น ยี่สิบห้า หลักร้อยคือ เก้า คูณ สอง ได้เท่ากับ สิบแปด หลักหน่วยคือ สอง บวกกับ สอง คงที่ ห้า บวก แปด ได้ สิบสาม นะคะ สาม บวกกับ สอง ได้ ห้า ห้า บวกกับ สอง ได้เท่ากับ เจ็ด สูตรที่สี่ หลักหมื่น หลักพันคูณ สอง หลักร้อย หลักสิบ บวก หก ห้า บวก เก้า เลยนะคะ ได้ สิบสี่ สี่ บวก หนึ่ง ได้ ห้า ห้า บวก หก ได้เท่ากับ สิบเอ็ด สูตรนี้นะคะ ที่เราคำนวณออกมาที่เราบอกว่าคำนวณแล้วจะได้เป็นเลขหามก็คือ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ตัวเต็มก็คือ เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง นะคะ ใครที่จับตัวเลขเป็นแล้วก็เอาไปจับแยกได้ ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ถนัดในการจับตัวเลขชุดนี้จับออกมาได้นิดเดียว เพราะว่ารอบนี้มันมีเลขซ้ำนะคะ ก็จะเป็น เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด นะคะ เจ็ด หนึ่ง แล้วก็ หนึ่ง หนึ่ง เรารอคอยตัวเลขหลักเลขห้านะคะ มารอบนี้มาสองตัวเลยนะ ก็รอกันมานานเนาะ สำหรับเลขห้าตัวนี้เนี่ยไม่มานานมากนะคะ ก็มาจนได้แล้วแถมมาสองตัวเลย สามตัวนะคะ จับแบบนี้ เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้าหนึ่งเจ็ด เก้าหนึ่งหนึ่ง เก้าเจ็ดหนึ่ง แล้วก็หนึ่งเจ็ดหนึ่ง เลขเจ็ดนะคะ ตัวนี้จับแล้วจากชุดนี้จริงๆปกติจะได้อยู่หลายตัวนะ อ่ะ ตัวนี้เหมือนกันไหม เก้าหนึ่งเจ็ด กับ เก้าเจ็ดหนึ่ง อันนี้เป็นชุดเดียวกันนะคะ ก็จะแล้วจับแล้วเนี่ยก็จะเหลือแค่สามชุดเท่านั้น ส่วนชุดสองตัวเนี่ยก็จะเหลืออยู่สี่ชุดนะคะ เพราะมันเป็นเลขซ้ำนะ ก็ฝากไว้รอบนี้เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดค่อนข้างเด่นนะคะ สำหรับแนวทางในการคำนวณ ใครที่ชอบเลขหามเลขซ้ำสามารถเลือกเอาไปใช้ได้นะคะ สูตรด้านซ้ายมือจดเอาไปได้เลยนะ สำหรับรอบนี้จบแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ